สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะพี่อ้อยนะ <laughs> พี่อ้อยค่ะ <laughs> วันนี้พี่อ้อยใช้หม้อนี้นะคะหม้อนี้ พี่อ้อยทำบัวลอยน้ำขิงนะคะจะทำบัวลอยน้ำขิงเนาะ แล้วจริงๆแล้ว มันทำไปแล้วเนาะแต่ว่าพี่อ้อยจะมาทำคลิปวันนี้นะคะก็ จะทำแค่หนึ่งถ้วยนะคะเพราะว่า เมื่อวานนี้ทำไปทีแล้วเนาะก็ทานกันไปแล้วแล้ววันนี้จะทำใหม่ ไม่หล่นค่ะ <laughs> วันนี้พี่อ้อยจะมาทำบัวลอยน้ำขิงนะคะตอนนี้กำลังต้มน้ำขิงอยู่เนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะให้เดือดหน่อยนะคะให้เขาเดือด พอเดือดแล้วเนาะเดือดแล้วพี่อ้อยก็จะ ใส่ตัวบัวลอยนะคะเพราะว่าบัวลอยพี่อ้อยปั้นแล้วก็แช่เย็นไว้เนาะ แช่เย็นไว้ก็จะมาใส่ตัวบัวลอยแล้วก็ใส่ตัวแปะก๊วยนะคะตัวแปะก๊วย
งานอะไรอยู่ นี่งานอะไร
ก็
งานที่ทำงาน
จะทำแค่หนึ่งถ้วย
งานรีบ
นะคะ ทำแค่หนึ่งถ้วยเมื่อวานนี้ทำก็เนี่ยสีมันไม่สวยเพราะพี่อ้อยแช่ไว้ในน้ำขิงนะ อันนี้ของที่ทำเมื่อวานสีจะไม่สวย มันแช่อยู่ในตัวน้ำขิงนะคะเลยไม่น่าดูเนาะ อันนี้พี่อ้อยกำลังตั้งอยู่นะคะเดี๋ยวรอ น้ำขิงเดือดเนาะพี่อ้อยก็จะเอาบัวลอยลงไปอุ่นให้ร้อนนะคะเพราะว่าเขาแช่อยู่ในตู้เย็นเนาะ ของที่มีอยู่ก็คือใส่อยู่ในตู้เย็นนะคะอันนี้ตัวแปะก๊วยนะคะ ตัวแปะก๊วยเนาะก็สรรพคุณมากมายอย่างที่พี่อ้อยเคยทำคลิปบอกไป แล้วก็ตัวบัวลอยน้ำขิง ก็จะเป็นไส้งาดำนะคะจะเป็นไส้งาดำเนาะ พอจริงๆทำขึ้นมานะคะก็ทานกันอยู่แค่ คนเดียว นะคะเพราะว่าตัวน้ำขิงเด็กๆไม่ค่อยชอบเนาะเขาจะชอบทำน้ำทานน้ำเต้าหู้กันมากกว่า รอพี่อ้อยรอน้ำขิงเดือดนิดนึงนะ ขยับเอาไว้เนาะเมื่อวานไม่ได้ทำ ตักเก็บ เสียงดังหลานเล่นเกม เดี๋ยวพอเขาเดือดนะคะเดือดปุ๊บนะพี่อ้อยก็จะใส่ตัว
มันมีสูตรใหม่ด้วยเวย สูตรคนเป่งไม่อยู่แน่ๆคนวิ่งหนีกันเต็ม
บัวลอยนะคะ
คนวิ่งหนีกันโจร
ตัวบัวลอยนะ แล้วก็ใส่แปะก๊วยเนาะ อุ่นให้เขาเดือดอีกทีนึงนะคะให้เขาร้อนอีกทีเนาะ เดี๋ยวถ้าพอเขาตัวนี้ถ้าทานร้อนๆนะคะจะดีมากตัวบัวลอยน้ำขิงเนี่ยพี่อ้อยใช้ขิงแก่ๆนะคะขิงแก่ๆต้ม
สูตรสั้น
เคี่ยวเขาให้น้ำเหลืองงวดๆนะคะเขาจะให้ความหอมแล้วก็ความเผ็ดนะคะแล้วเราก็จะใส่ด้วยน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายแดงเนี่ยก็คือไม่ใช่น้ำตาลทรายที่เป็นสีแดงนะคะจะเป็นน้ำตาลทรายแดงแบบคนจีนนะคะที่เขาเรียกโอทึงเนาะที่เขาเรียกโอทึงถ้าหลายๆคนรู้จักน้ำตาลทรายแดงก็จะรู้จักน้ำตาลตัวนี้นะคะที่จะเป็นน้ำอ้อยเป็นผงๆนะคะที่เขาเรียกเป็นอ้อยเป็นน้ำตาลอ้อยเป็นผงๆนะคะ บางทีก็จะมีเม็ดมีก้อนเป็นน้ำตาลอะไรเรามาทานเล่นอะไรอย่างนั้นนะคะอร่อยเนาะแล้วก็จะให้ความชุ่มคอนะคะ
เออว่ะมันไปหาเรื่อง
ตัวของเซียขึ้นเฮลิคอป เตอร์
เพื่อนก็ถามว่าเฮ้ยพี่จะไปไหนนะครับพี่ไปด้วยสิ
เดือดแล้ว
กดขึ้นกดอะไร
ไอ้อ้วนเดินมามองไอ้อ้วนที่จะเดินมาต่อยเรา
พอเดือด
กดขึ้นกดอะไรนะ
ปุ๊บนะคะพี่อ้อยก็จะเอาตัวบัวลอยนะคะที่พี่อ้อยแช่เย็นไว้เนาะเข้า
สอง
ใส่
92
สองนะสอง
แล้วคนไม่เห็น
ตัวบัวลอยเนี่ยเขามีสำเร็จขายนะคะ เขาจะมีสำเร็จขายเนาะแล้วเราก็มาทำน้ำขิงเอาเองเนาะ ทำน้ำขิงเอาเอง เขาจะมีขายแบบ เป็นถุงเลยนะคะเป็นถุงใหญ่ๆเลยเนาะเขาจะปั้นพร้อมไส้ใส่เอาไว้เลยนะคะเป็นถุงใหญ่ๆเลย
คนบอกช่วยด้วยครับไอ้คนที่ทำให้รถเบรกแตกคือไอ้คนที่อยู่ตรงนี้
นะคะ แต่
ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
อันนี้พี่อ้อยก็ซื้อมาแบบนั้นนั่นแหละแล้วก็มาทำน้ำขิงเอง
มาเป็นเก่งทุกคน
เดี๋ยวว่าเราต้ม ให้ตัวแป้งเขานิ่มนะคะ ตัวนี้แป้งไม่แตกนะเดี๋ยวพี่อ้อยเอาออกก่อนเดี๋ยวน้ำจะขุ่นนะคะ
เซียวิ่งออกมาเซียคือ
เพราะว่าเอาออกมาจากตู้เย็นนานแล้วค่ะเดี๋ยวเขาก็จะใช้ได้เขาก็ไม่แข็งแล้วเนาะเพราะว่าเอาออกมาไว้นานแล้ว ช้อนฟองนะคะช้อนฟองทิ้งเนาะ
เซียเข้ามาในนี้เซีย
เดือดแล้วนะคะย่อยหลบไปมุมจอ
เซียเข้ามา
ขอตักใส่ถ้วยนะคะขอตักใส่ถ้วยเนาะ ต้มนานน้ำน้อยนะคะเดี๋ยวเขาจะติดหม้อนะคะตัวบัวลอยเนาะ ก็จะติดหม้อได้แล้วก็เอาออกเลยนะคะ ให้แค่พอเขา ละลาย ตัวบัวลอยไม่เป็น ไม่แข็งนะคะละลายจากน้ำแข็งเนาะ เสร็จแล้วค่ะ บัวลอยน้ำขิงแปะก๊วยนะคะ ย่อยปิดเตาก่อนเนาะ ติดมือ นะคะ เดี๋ยวก่อนนะพี่อ้อยขอขยับ กล้องนิดนึง เสร็จแล้วค่ะบัวลอยน้ำขิงนะจ๊ะ เป็นงาดำนะคะน้ำขิงแล้วก็ใส่ตัวแปะก๊วยลงไปเนาะ ก็อันนี้จะมีความหวานนะคะตัวเผ็ดด้วย ขิงนะคะขิงแล้วก็หวานน้ำตาลทรายน้ำตาลแดงนะคะที่พี่อ้อยเรียกว่าโอทึงนะคะก็ คนจีนเขาก็จะไปใส่ในเต้าหวยเต้าทึงอะไรประมาณนั้นเนาะ พี่อ้อยไม่ได้ตักเต็มถ้วยนะคะตักแค่นี้เนาะให้ดูกันว่า บัวลอยน้ำขิงแปะก๊วยงาดำนะคะ ทานแล้วมีประโยชน์นะคะถ้าเป็นอากาศหนาวๆทานแล้วก็จะให้ความอบอุ่นของร่างกายเนาะแต่ถ้า ทาน แบบนี้นะคะเพื่อความชุ่มคอนะคะไล่ลมแล้วก็ ขับ เสมหะ นะคะเพราะว่าเขาจะเผ็ดด้วยเนื้อขิงนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วมาทานด้วยกันนะคะมาทานด้วยกันค่ะบัวลอยน้ำขิงงาดำแปะก๊วยค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบพี่อ้อยก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะคอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกับพี่อ้อยเนาะ มีอะไรก็พูดคุยกันได้นะคะ ก็ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ